ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai ช่วงสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทางสองแพร่งของพิธา คืบหน้าครับ การฟอร์มรัฐบาลตอนนี้ได้มา เก้า พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียงแล้ว ยังขาดอีก หกสิบสอง เสียง จะเอามาจากไหน มาดูสมการการเมืองกันหน่อย ภูมิใจไทยมี เจ็ดสิบ เสียง พลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง ประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า เสียง ชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง ชาติพัฒนากล้า สอง เสียง ถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์กัดฟันดึงภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลเป็นอันปิดดิว แต่ภูมิใจไทยมีเงื่อนไขไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรี ที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติคงจะยาก เพราะก้าวไกลเองมีเงื่อนไขไม่เอาลุง ประชาธิปัตย์แม้จะเป็นปลาคนละน้ำแต่ไม่ใช่ลุงไม่เอากัญชา แต่ก็ติดที่ห้ามแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ตามแนวทางของก้าวไกลเหมือนกัน ชาติไทยพัฒนาโดยวราวุฒิศิลปอาชา ตอกฝาโลงไปแล้ว ไม่เอาพรรคที่ไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนชาติพัฒนากล้า ถ้าได้ไปก็บวกเป็น สามร้อยสิบหก เสียง ยังขาดอีก หกสิบ สรุปแล้วเมื่อหันมาทางสภาผู้แทนราษฎร โอกาสที่พิธาจะตั้งรัฐบาลได้ ดูริบหรี่เต็มทน เพราะเงื่อนไขของก้าวไกลเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลก ปกติการจัดตั้งรัฐบาล พรรคการเมืองวิ่งกระตีนขวิด อยากร่วมรัฐบาลกันทั้งนั้น แต่มาคราวนี้ติดหล่มม หนึ่งหนึ่งสอง ที่ก้าวไกลเป็นคนขุดไว้ หลายพรรคปฏิเสธที่จะร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล มีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า บางคนไม่เข้าใจว่าการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง สำคัญแค่ไหน ถึงชี้เป็นชี้ตายการจัดตั้งรัฐบาล รายละเอียดการแก้ไขนำเสนอไปจนทะลุปลุโปร่งแล้ว และรู้แล้วว่าเจตนาสุดท้ายของพรรคก้าวไกลคืออะไร ยังมีประเด็นที่บีบหัวใจพิธามากกว่านั้น ม หนึ่งหนึ่งสอง ถูกนำมาเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งบนถนนในสภาและโซเชียลมานานนับปี ม็อบสารพัดทะลุต่างชูป้ายยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง กันทั้งนั้น เมื่อมวลชนถูกจับ สสพรรคก้าวไกลก็ทำหน้าที่เป็นนายประกัน และม หนึ่งหนึ่งสอง เป็นหนึ่งในประเด็นหลักที่ถูกจุดขึ้นมาโดยอ้างว่าเพื่อล้มรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา การเคลื่อนไหวของคณะราษฎร หกสาม ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่า ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่สิ่งที่ได้ยินจากปากนักวิชาการ นักการเมืองในพรรคก้าวไกลและแกนนำสามนิ้ว ต่างพูดตรงกันว่า แค่ต้องการไล่รัฐบาลประยุทธ์เท่านั้น ฉะนั้นการแก้ไขหรือยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง จึงเป็นหัวใจหลักในนโยบาย หากพิธาตั้งรัฐบาลสำเร็จ การแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ต้องปรากฏอยู่ในนโยบายของรัฐบาล และต้องมีไทม์ไลน์ในการแก้ไขที่ชัดเจน จะตั้งเพดานต่ำกว่านี้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นเท่ากับว่าที่ทำมาสมัยเป็นฝ่ายค้านก็แค่หลอกลวงมวลชน พิธากำลังตั้งรัฐบาลบนเงื่อนไขกลัดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก และเป็นเรื่องยากที่จะถอยหลังกลับไปกลัดกระดุมเม็ดแรกใหม่ จะมีมวลชนสีส้มสักกี่คนที่ยอมให้พิธาพักการแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ไปก่อน ค่อยเปลี่ยนประเทศ วันนี้พิธาคงจะรับรู้แล้วว่าการเมืองไม่ได้มีชั้นเดียวหรือหน้าเดียว ในอดีตการจัดตั้งรัฐบาลต้องมีผู้จัดการรัฐบาล และผู้จัดการรัฐบาลคนล่าสุดคือลุงป้อม แต่พรรคก้าวไกลไม่มีสิ่งนี้ ผิดกับเพื่อไทย ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ที่กำลังวิ่งพล่านอยู่หลังฉาก ปกติผู้จัดการรัฐบาลคือเลขาธิการพรรคโดยตำแหน่ง ชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล มีศักยภาพในการพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นๆ รวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือไม่ มีใครช่วยพิธาเจรจาอยู่เบื้องหลัง ตกลงผลประโยชน์ เพื่อขอเสียงโหวตในสภาหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่าวันนี้ตามเพื่อไทย ภูมิใจไทย พลังประชารัฐ อยู่หลายก้าวครับ เตือนพิธาไว้ พรรคอันดับหนึ่งกับสองห่างกันแค่สิบเอ็ดเสียง อะไรก็เกิดขึ้นได้ การจัดตั้งรัฐบาลเป็นหนึ่งในศาสตร์ชั้นสูงของการเมืองไทย พลาดนิดเดียวจากนายกรัฐมนตรีกลายเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้ง่ายๆ เวลานี้ต้องตามดู พรรคเพื่อไทยเป็นหลักครับ เพราะล่าสุดทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่ก้าวไกล ระดับแกนนำพรรคสองคนพูดตรงกัน ชลน่านสีแก้ว ในร่างของ เอ็ม โอ ยู จากพรรคก้าวไกล ไม่มีการเขียนเรื่องนี้อยู่เลย และใน เอ็ม โอ ยู ไม่ได้ยึดเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักแต่อย่างใด ชูศักดิ์สิรินิน ใน เอ็ม โอ ยู จะยังไม่มีเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่า เข้าใจว่าจะพูดคุยเรื่องนี้ แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สร้างความแตกแยกในสังคมมาก จึงอยากให้ไปคิดดูให้ดี ก็น่าจะสรุปได้ว่า เรื่องสำคัญมากๆสำหรับพรรคก้าวไกลและมวลชนสีส้ม ไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาล หมายความว่าการแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง มีความสำคัญน้อยมาก เมื่อเทียบกับการผลักดันให้พิธาได้เป็นนายก หากออกมารูปนี้ยากมากครับที่การแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง จะเป็นนโยบายรัฐบาลที่มีพิธาเป็นนายก แต่จะเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลพรรคเดียวเท่านั้น ก็หมายความว่าม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีทางแก้ไขได้สำเร็จในรัฐบาลพิธา ถ้ามวลชนสีส้มยอมรับได้ ทุกพรรคการเมืองก็ยอมรับได้ สวก็ยอมรับได้ การจัดตั้งรัฐบาลพิธาราบรื่น แต่จะง่ายขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าที่สสก้าวไกลหลายคนยังกระเฮี้ยนกระหือรือแก้ม หนึ่งสอง อยู่เลย พิธาจะยอมฉลองเก้าอี้นายก ท่ามกลางเสียงกลด่าว่าต้มมวลชนสีส้มหรือเปล่า ครับ ตอนนี้ตัวละครที่ชื่อผู้จัดการรัฐบาล เริ่มออกมาร่ายรำแล้ว กำลังใช้เงื่อนไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในมุมกลับ บีบก้าวไกลผ่านทางวุฒิสภา เอาไว้วันโหวตนายกจะเห็นชัด เพราะเมื่อพิธาเสียงไม่พอ ก็มีคนรอเสียบอย่างสุภาพเรียบร้อยทันที ชนิดที่ว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามไม่ทัน ถึงทางสองแพร่งที่พิธาต้องเลือก ก่อนเก้าอี้นายกจะเป็นของคนอื่น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ